สูตรต่อมาคือตุมหัมเหหินมากันติ นางวจนะสะอากัง หลังอิติใส่สุเตนะ หลังอากังก็ใส่ โหติมา จริงตัวเนี้ย เป็นนปุงสกลิงนะ ก็เป็นวิหิตังนะ ลบทิ้ง ทีนี้ใช้แบบไม่มีลิงง่ายกว่า นะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นได้สองลิงนะ ถูกแล้วถูกแล้ว ลืมไป เป็นกลางๆอ่ะ เป็นทั้งปุงลิงและนปุงกลิง เอาคืนดีกว่า คืนมา แล้วเอาคืนมาได้เลยไหม เพราะเป็นได้สองลิงไง เป็นสามัญญะ นะครับ อากังอ่านว่าความเป็นอากัง นางวจนะสะแห่งนางวิพัฒน์ โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าตุมหัมเหหินะมากังอิติดังนี้ ตรงนี้เป็น เววจนะของวิพัฒน์ เพราะว่าวิพัฒน์เป็นได้สองลิงนะ ปุงลิงและอิต หีลิง ตรงนี้ก็ แปลว่าวิพัฒน์ได้เหมือนกันตรงนี้เป็นนปุงสกลิง อากังอันว่าความเป็นอากัง นางวจนะสะแห่ง นางวิพัฒน์โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าตุมหัมเหหินะมากังอิติ ดังนี้ อีกกี่บทครับตรงนี้ สามบทนะ ตุมหัมเหหิหนึ่งบทนางหนึ่งบทอากังหนึ่งบท ตัดบท ตุมหัมเหหิติเอกังปะทัง นางอิติเอกังปะทังอากันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังตุมหัมเหหิติเอกังปะทังนางอิติเอกังปะทังอากันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังตุมหัมเหหิติเอกังปะทังนางอิติเอกังปะทังอากันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง แรกเลย ของกัน แปลครับ นางอันว่าความเป็น ผิดผิด ผิดนะ นางว่านางวิพัฒน์ ปรังอันเป็นเบื้องหลัง ตุมหามเหหิจากตุมหาศัพท์และอัมหาศัพท์ทั้งหลาย อากังแปลงเป็น อากัง โหติ ย่อมเป็น จะเป็น ยาติก็ได้นะเป็นยาติก็ได้ ไป นางอันว่านางวิพัฒน์ปรังอันเป็นเบื้องหลังตุมหำเหหิจากตุมหาศัพท์และอัมหาศัพท์ทั้งหลายยาติย่อมถึงอากัง ซึ่งความเป็น อากัง นี่เป็นปฐมาบ้าง โหติ นางอันว่านางวิพัฒน์ปรังอันเป็นเบื้องหลังตุมหำเหหิจากตุมหาศัพท์และอัมหาศัพท์ทั้งหลายอากังแปลงเป็นอากังโหติ ย่อม เป็น เป็นนะ ตัวนี้เป็น นิมิต ใช่ไหม ตัวนี้เป็น อา ตัวนี้เป็น ระยะครบแล้วแค่นี้เองนะ แค่นี้ สูตรมีแค่นี้ แต่ว่าเรา งงอะไรนะไม่เข้าใจ งง อ่ะทีนี้มาดูนี่มันจะมีนัยยะเพิ่มเติม ก่อนอ่ะ นางอันว่านางวิพาทปรังอันเป็นเบื้องหลังตุมหาเหหิจากตุมหาศัพท์และอัมหาศัพท์ทั้งหลายอากัง แปลงเป็นอากังโหติย่อมเป็นตัวนี้มีสามบทนะ เป็นอาเทสะวิธิสูตร มาดูนะที่จะพูดต่อไปนี้เป็นรูป เป็นรูป ตุมหังกับอัมหัง เพราะว่าสูตรนี้ สูตรนี้เขาแปลงอะไร แปลงนางวิพัฒน์เป็นอากังหลังจากตุมหะและอัมหาศัพท์ ก็จะสำเร็จรูปเป็นตัวนี้ ดูตัวนี้ก่อน อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ใส่มายะถาเช่น ตุมหากังอัมหากังนะ หลังจากนางแปลงเป็นอากังแล้วก็ทำการแยกลบรวม ดูนี่ก่อนก็ได้อะ เสร็จไปเยอะงง ตัวนี้ จะว่ากันต่อมา ตุมหากังครับ ตุมหากังศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหาลงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากตุมหาศัพท์แปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามเหหินามากังแยกเพียนาหาออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพปจยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนะ หาเปกอกัสระอาด้วยนะเยพรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากังแปลว่าแก่ท่านทั้งหลายเป็นต้นตุมหากังศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหาลงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถีหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอาการด้วยตุมหาเหหินามากังแยกเปียนาหาออกจากสระอาด้วยปุปามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพปจยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาปกากัสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากังแปลว่าแก่ท่านทั้งหลายเป็นต้นตุมหากังศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหาลงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเหหินามากังแยกเปนะหาออกจากสระอาด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจยติมิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาเปกากัสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากังแปลว่าแก่ท่านทั้งหลายเป็นต้นหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามหิหินามากังหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามเหหินามากังหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามเหหินามากังหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามเหหินามากังหลังจากตุมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามเหหินามากังหลังจากตุมหาสัพแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหามเหหินามากังตุมหากังศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหารงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากตุมหาสัพแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเหหินามากังแยกพยนาหาออกจากสระด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพปยาติมิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาเปกากัสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากังแปลว่า แก่ท่านทั้งหลายเป็นต้นอมหากังศัพท์เดิมคืออมหาล้างอมหาลงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากอมหาศัพท์แปลงนางเป็นอาการด้วยตุมหาเมหินามากังแยกพยานาหาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามะสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจิยติมหิสระโรเปตุปกตินำพยานาหาปปกากสระอาด้วยนาเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอมหากังแปลว่าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นอมหากังศัพท์เดิมคืออมหาร้างอมหาลงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากอมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังแยกพยานาหาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามะสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจิยติมหิสระโรเปตุปกตินำพยานาหาปกากสระอาด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัมหากังแปลว่าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้น หลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังหลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังหลังจากตุมหลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังหลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังหลังจากตุมอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังหลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังหลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังอัมหากังศัพท์เดิมคืออัมหาร้างอัมหาลงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากอัมหาสาแปลงนางเป็นอากังด้วยตุมหาเมหินามากังแยกเปียนาหาออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามะสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจิยติมีสระโรเปตุปกตินำพยานาหาปกกสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น อัมหากังแปลว่าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นอ่ะ คุณเนื้อหาเพิ่มเติม เหมือนกันก็บอกแล้วไง มีใช้มีใช้อยู่ เป็นอะไร ไม่มีเดี๋ยวคิดเผื่อ คิดเผื่อเขา สูตรนี่ไม่มีการ เรียกว่าใครก็ไม่หวั่นไหวครับ มาคัดค้านอะไรหวั่นไหว อย่างเนี่ย ทำไว้ นี่มาดูทีนี้ นี่เราทำตัวนี้ไหม แต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้เราจะไม่มีไม่มีทำนะครับ ให้รู้ว่าอัสมากัง มีได้นะมีได้เหมือนกัน เพราะนั้นเราเรียน บท บทนี้นะคือตุมหากังกับอัมหากังส่วนอัมหัง อัสมากัง แล้วก็ ตุมหัง บัวนี่พิเศษอยู่แล้วจะไม่มีในคัมภีร์นี้ จำไว้แต่ว่า คันธีเนี่ยเขาจะบอกอยู่ ก็มีแค่นี้ เห็นไหมมีแค่ อันนี้เองคือตุมหากังกับอัมหากังส่วนตุมหังกับอัมหังเนี่ย ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีก็ ไม่มีครับ ส่วน โนกับโว โนกับโวเนี่ย มันมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้มาดูนี่ ที่อื่นก็จะให้นัยยะ ฎีกาก็จะค้านอยู่นะ ฎีกาของคัมภีร์นี้ เพิ่มเติมนะ รูป นี่ครับ ตุมหังกับอัมหัง พระรูสิทธิปกรณ์อนุญาตให้บทว่าอัง ติดตามมาจากสูตรว่าสัตสัง จึงสามารถแปลงนางวิภัตเป็นอังได้อีกด้วย สัตสัง สัตสังอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ตามมา สัตสังเนี่ย ตามมา เหมือนกับ สีหะคติกะใน เดี๋ยวหลังมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ ท่านอนุญาต ให้บทว่าสัง จากสูตรว่าสัตสังตามมาสู่สูตร สูตรนี้ได้ก็คือตูมหาเมหินามากัง ก็สามารถแปลงนางวิภัตเป็น อังได้หลังจากตุมหะและอัมหาศัพท์ เพราะฉะนั้นจึงมีรูปว่าอะไร อ่า สรุปว่า ตุมหังกับอมหังได้ ถ้ารู้สิทธินะเพราะนั้นปฐมาลาที่เราท่องอ่ะมี แต่คัมภีร์นี้ไม่ได้ระบุไว้เช่นนั้นจึงมีรูปว่าขอโทษจึงไม่มีรูปว่า ตุมหังกับอมหังอย่างไรก็ดี ภารวตารคันธิ คือบทที่เป็นปม ท่านก็กล่าวนัยยะว่า ให้แปลงนาง เป็นอังได้ แต่ว่า ด้วยการแบ่ง สูตรเป็นสองส่วน คืออัง ในสูตรว่า สัตสังเพราะว่าสูตรว่าสัตสังเนี่ย มีสองบทใช่ไหม ภาษากับอังเพราะนั้น ถ้าต้องการจะแปลงนางวิพัฒน์เป็นอัง ก็ ทำด้วยการแบ่งสูตรเป็นสองส่วนเรียกว่าทุวิทากรณะโยไคภาคะ ว่าอังในสูตรว่า สัตสังสามารถแปลงนางเป็นอังได้รูปว่า ตุมหังอัมหัง นี่อันถิ อันถิบท ของเราตาลโดยตรงนะท่านให้นัยยะวันนี้ ส่วน กัจจนะสุตตัฏฐะ สูตรที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเห็นว่า ควรแปลงนางเป็นอังด้วยการแบ่งสูตรให้เป็นสองส่วน ว่า ตุมหามเหหิ นัง อ่าตุมหามเหหิ นังครับ วิธีนี้ก็เหมาะสมเช่นกันครับ อ้าวมาได้ทีนี้ ตัดอะไรไป ตัดตัวการิยะไป ใช่ไหม ทำได้หมด นี่สองนัยยะแล้วนะคือแบ่งสูตร แบ่งสูตร ตัวเขาเลย ตุมหาเมหินัง หรือแบ่งสูตร สัตสังก็ได้ โดยทำให้เป็นสองส่วนคืออัง ก็ได้นะนัยยะนี้นะ นี่ดูฎีกาพระรุสิทธิบ้าง ฎีกาใหม่ อ๋อขอโทษ ฎีกาใหม่ ของพระเราตานะครับ หน้าหนึ่งร้อย เอ็ด เออโทษหน้าหนึ่งร้อยสิบหก ผิดไว้ หมื่นละ กล่าวตามข้อความในปทะฤาษีธิปกรณ์ว่าขอให้ตามนะ บทว่าอังติดตามมาจากสูตรว่าสัตสังดังนั้น จึง สามารถแปลง นางวิพัฒน์เป็นอังด้วยสูตรว่า ตุมหาเมหิ นามากังได้ด้วย คาดว่าในฉบับสิงหลเก่าน่าจะมีรูปว่า ตุมหาเมหิ นะมากันติ นางวจนัสสะ อากังอังจะ ตุมหัง ตุมหากังอัมหังอัมหากัง ตรงนี้ สรุปแล้วฎีกาใหม่เนี่ยของพระเราตาเนี่ยคอยตามปะทะรูปสิทธิ สมควรให้บทว่าอังจากสูตรว่าสัสสังตามมาสู่สูตรว่าตุมหาเมหินะมากัง เพราะฉะนั้น ตัวสูตรเขาสามารถแปลงนางวิภัตเป็นอังได้ด้วย เขาเลยสันนิษฐานครับ ใครล่ะ อาจารย์ผู้แปล ท่านเลยสันนิษฐานว่า ว่ายังไง ว่า มันต้องต้องมี ปาฐะ อย่างนี้คือเพิ่มอังจะมาด้วย ใช่ไหม อังจะ แล้วก็ ตุมหังกับ อัมหัง มาด้วย นี่ นะ ปาฐะนี้แหละ น่าจะเป็นอย่างที่ ท่าน บอกว่าในฉบับสิงหลเก่าเนี่ย น่าจะมี รูปนี้อังจะใช่ไหม แล้วก็เป็น ตุม ตุมอะไร อ่าตุมหังนะ ตุมหัง แล้วก็ ตรงนี้เป็น อัม เขียนลองเขียนดูก็ได้ ได้เชื่อมได้ อ่ะ สรุปแล้ว ท่านก็สันนิษฐานเอานะครับสันนิษฐานนะว่ามันจะจะต้องบ้าง มีอย่างนี้แหละ ตุมหาเมหิ นามากันติ วจนัสสะ อากังอังจะ แล้วก็ ตุมหังตุมหากังอัมหังอัมหา กังเห็นไหมเป็นแบบนี้ เราก็งงอ้าวมันจากไหนวะ ใช่ไหมฟิล เป็นแบบนี้ เลยบอกว่าขอฝากให้ท่าน ผู้รู้พิจารณา ก็ไปดูเอาต้องไปดูในปาฐะครับ นี่จะไม่วิจัยแบบนี้ ไม่ได้หรอกต้องไปดูเอา ถ้ามี ก็ได้แต่ตัวนี้เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆเนาะ ข้อความนี้เป็นการสันนิษฐานเฉยๆ ใช่ไหมเขาเขียนว่า ก็จบนะครับพอละ ไม่ต้องมีอะไรมาก อันนั้นเราไม่มีก็ ต้องไปทำครับ แต่ถึงมีก็ ไม่ยากเกินกำลังเรานะ